Chippo หนึ่งเก้าสาม ตอนเอเลี่ยนบุกแบบมัดรวม
เปิ้ล
อะไรสิ
เธอเห็นอย่างที่เราเห็นไหม
เห็น เราก็เห็น
ข้าด้วย พวกแกคิดว่ามันคืออะไรอ่ะ
เป็ดอย่าชี้เดี๋ยวนิ้วกุด
แว่นเองคิดว่ามันคืออะไร
ผีพุ่งใต้
แล้วเองล่ะทรัมป์ถ้าคิดตามหลักวิทยาศาสตร์ข้าคิดว่ามันคือโดรนขนาดใหญ่ งมงายว่ะ
แล้วเธอคิดว่าคืออะไรเป็ด
ยู เอฟ โอ เอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาว
ไม่ค่อยจะงมงายเลยเนาะ
ไปเล่าให้ครูโย่งฟังดีกว่าเนาะ
ดีเหมือนกัน
ครูโย่งต้องตอบได้แน่ๆ เพราะครูโย่งเคยบอกว่ามีสมองอยู่ห้าอัน ไอแว่นยืนทำอะไร
หลังจากที่เด็กๆได้เห็นสิ่งแปลกประหลาดบนท้องฟ้า ก็ได้เข้ามาหาครูโย่งที่กำลังทำงานอยู่ในห้องพักครู
นี่มันค่ำแล้วนะเด็กๆ เข้ามาทำอะไรกันเนี่ย
ครูทำโออยู่หรอครับ
เออใช่ ทำโอฟรีอยู่ ไม่ได้ตังค์โอฟรี โอฟรีพวกเองเข้าใจไหมโอฟรี
ดูท่าจะเก็บกดเรื่องโอฟรีมาก
เออดิ ว่าแต่มีอะไรเหรอ
เมื่อกี้พวกผมเห็น ยู เอฟ โอ ครับ
ลำบักใหญ่เลยบินไปมาอยู่เหนือโรงเรียน
เผลอเจอ
เพอเจอ
ตาฝาดหรือเปล่า
จริงๆครู
ตาฝาดหรือเปล่า มันอาจจะเป็นปลาฉลามที่ลอยอยู่บนฟ้าก็ได้
ใครเผลอเจอกันแน่วะ งั้นก็เป็นไปได้ที่พวกเราจะตาฝาดกันเอง
อืมเราก็ว่างั้นแหละ
ข้าก็คิดอยู่แล้ว
กลับบ้านกันเถอะ
อ้าวแก๊งเดอะสเตรทนี่หว่า มาทำอะไรกันเนี่ยตอนค่ำๆ
มาเล่าเรื่องแปลกให้ครูโย่งฟังครับ
เฮ้ย มีครูไก่สองคน
ไก่ในพ่อครู อ้าวไอ้ขี้เหร่นั่นมันใครอ่ะ เองสิขี้เหร่เองเป็นใครวะ นั่นโต๊ะทำงานข้า จะโต๊ะทำงานเองได้ไงข้าทำงานอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย บ้าแล้วข้าแค่ลุกไปชงกาแฟแป๊บเดียว เออพอดีเลยกำลังอยากกินขอบใจมาก กูชงมากินเอง
บทสนทนาแบบนี้มันอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเป็ดเรางงอ่ะคนไหนตัวจริง
ตัวจริงตั้งหน้าตาดีแบบนี้ดิ แล้วดูไอ้ขี้เหร่นั่นดิ แยกยากตรงไหน
ข้าว่านะ ยู เอฟ โอ เมื่อกี้แหละ ต้องมีเอเลี่ยนปลอมตัวเป็นครูโย่งแน่เลย
แล้วทำไงดีอ่ะเราไม่รู้ว่าคนไหนคือตัวจริงเอาไงดีเป็ด
ข้ารู้แล้วเป็ด ครูโย่งตัวจริงต้องรู้ความลับของพวกเรา เออ เป็นไปได้ ครูคนที่ถือแก้วกาแฟอยู่อะ
ว่าไง
เล่าความลับของไอ้เป็ดให้ผมฟังหน่อย ทำไมต้องเป็นข้าด้วยอะไม่เอาความลับเองวะ เออน่ะ
ความลับไอ้เป็ดเหรอ โคตรเยอะ เอาเรื่องนี้แล้วกัน เป็นความลับของแว่น
เหลามา
ไอ้แว่นแอบชอบเองอะทรัมป์
โคตรมั่วเลยพวกเราไอเนี่ยแหละตัวปลอม
เปล่าเนี่ยแหละครูโย่งตัวจริง
เอ็งว่าไงนะแว่น
ครูโย่งพูดถูกแล้วล่ะข้าจ้องจะเล่นเองอยู่
งานเข้า
ว่าความแตกฮึบซัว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 กลับบ้านได้แล้วปะ
ครูโย่งไม่ตกใจเลยเหรอ
ตกใจดิแต่มันมีโอฟรีต้องทำโอฟรีนะโอฟรี
พวกเราไปแจ้งข่าวคนอื่นๆกันเถอะจะได้ระมัดระวังตัว
พวกเองไปกันเลยข้าขอกลับบ้านก่อนอ้าวทำไมอ่ะข้ากลัวไอ้แว่นอยากกลับบ้านและพรุ่งนี้ข้าจะเอาพลาสเตอร์แปะตูดมาโรงเรียน พ่อ
เฮ้ยมีอะไรวิ่งหน้าตื่นมาเลย
เอเลี่ยนบุก
ไปนอนไป
ผมไม่ได้พูดเล่นนะพ่อเมื่อกี้มันปลอมตัวเป็นครูโย่งด้วย
เป็ดเอ้ยครูก็เล่นด้วยเหรอ
เอ้ยทำไงจะเชื่ออะไรเนี่ย
ลูกเรานี่มันไร้เดียงสาเนาะนั่นสิเหมือนใครก็ไม่รู้เหมือนเธอนั่นแหละอะไรใครไร้เดียงสาอะไรเหรอ
ก็แม่ไง อ้าวแม่
อะไรตกใจอะไรเอ๊ะนั่น ไอ้กล้ามมึงนั่งกับใครอ้าว เฮ้ยเป็ด
พ่อผมอยู่ด้วย
มึงมีชู้อ่ะกล้ามเป็ดอธิบายพ่อฟังหน่อย
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละพ่อไม่ต้องอธิบายแล้วเนี่ย
กล้ามผู้หญิงคนนี้เป็นใครจะมีเมียน้อยทั้งทีหาที่หน้าตาดีกว่านี้ไม่ได้ไงวะ นี่มันใครวะอยู่ๆก็มาด่าถึงบ้านเลยเนี่ยคนไหนตัวจริงละเนี่ยแกเป็นใครอ่ะก็เป็นเมียดิแกล่ะ เมีย ไอ้กล้าม
ชักท่าไม่ดีแล้วพ่อ
ไปหยิบปืนบนบ้านมาดิเอากระสุนมาด้วยเฮ้ย
หนีกันเถอะพ่อเวลานี้ไม่ต้องมาดูแล้วคนไหนตัวจริง
เป็ดรอด้วย อีคิเร มึงสิคิเร
เฮ้ยพวกเรา
อ้าวเป็ดเป็นไง
มันปลอมเป็นแม่เรา
เหมือนกันเลยเราก็ด้วยอ่ะ
แบบนี้แย่แน่ทำไงดีอะเราว่านะต้องหาวิธีจับผิดไอ้พวกนี้
จะจับผิดยังไงอ่ะนิสัยท่าทางการพูดเหมือนตัวจริงเป๊ะเลย
อืมมันต้องมีวิธีอะไรสักอย่างแว่นพอจะคิดอะไรออกไหม
เรารู้มาอยู่อย่างหนึ่ง
เฮ้ยเสนอมาเลยตอนนี้ข้อมูลแบบไหนก็มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ
ตอนที่มันปลอมเป็นแม่เราอ่ะเราให้พูดชื่อเพื่อนเราแล้วตัวปลอมมันพูดไม่ได้
เฮ้ยสุดยอด
ชื่อเพื่อนคนไหนหรอที่พูดไม่ได้ก็ไอ้ไง
ไอ้ควักเนี่ยนะ
ใช่ตัวปลอมมันพูดไม่ได้
งั้นพวกเราไปบ้านควักกันเถอะ
แล้วบ้านครูแวกไปทางไหนหรอ
บ้านใครนะ
บ้านครูแวกไงเป็นอะไรกันอะนายเปิ้ลพูดตามเราสิเราจะไปบ้านกันเราจะไปบ้านครูแวกกัน
ชัดเลยแว่นหนีกันเถอะ
อ้าว มนุษย์โลกนี่ช่างสรรหาชื่อมาตั้งเนาะออกเสียงโคตรยากเลยแควกควักแควก
อะไรกันวะเนี่ยไอเด็กชื่อครูแวกไม่เป็นใครฮึบ ซัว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  นายปลอดภัยดีใช่ไหม
ก็ปลอดภัยดีนะพวกนายพูดเรื่องอะไรกันอะ
คือตอนเนี้ยมันมีมนุษย์ต่างดาวบุกวุ่นวายไปทั่วเลยอะ
มันกินคนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ๆคือมันปลอมตัวเป็นคนอื่นได้ฮะแปลกจัง
แต่พวกเรารู้วิธีจับผิดมาแล้ว
ยังไงอะเหล่ามาสิมนุษย์ต่างดาวพูดชื่อนายไม่ได้โหจริงเหรอชื่อเราออกจะเรียกง่าย
นี่นายอยู่คนเดียวเหรอพ่อแม่นายไปไหนอะ
ไปหาเลือดกินเอ้ยไปทำธุระ เมื่อกี้นายได้ยินไหมเป็ด
ได้ยิน ตกลงมนุษย์ต่างดาวกับพ่อแม่ไอ้ควักนี่ใครอันตรายกว่ากันวะเนี่ย
มีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่า
บ้านพวกเราไม่ปลอดภัยแล้วเราอยากจะมานอนค้างบ้านนายอะ
ได้สิเข้ามาเลยบ้านนายบรรยากาศโคตรหลอนเลยว่ะแต่แปลกนะที่เอเลี่ยนเรียกชื่อเราไม่ได้แค่ครูแวกนี่มันเรียกยากตรงไหน
นั่นดิพวกเรายังเรียกได้เลย เออนายชื่ออะไรนะ
ครูแวกอีกทีครูแวก เฮ้ยเป็ดเราท้อละ
เราด้วยจะหนีไปไหนก็คงเจอแต่พวกเอเลี่ยน
เราอยากกลับบ้านน่ะ
อย่าเพิ่งเลยตอนเนี้ยมันอันตราย
ว่าแต่คนอื่นๆที่ถูกปลอมตัวหายไปไหนกันหมดน่ะ
ก็อาจจะหนีเอาตัวรอดอยู่เหมือนกันและที่เขาไม่ได้มาช่วยพวกเราก็คงเป็นเพราะมีเอเลี่ยนปลอมตัวเป็นพวกเรา
น่าสิเนาะ
เออจริงด้วยสิ
อะไรหรอ
ตอนที่เรากลับไปบ้านตอนแรกพ่อเรายังไม่ได้เป็นเอเลี่ยนนะวิ่งหนีออกมาพร้อมกันแต่ไม่รู้ว่าพ่อหลงไปไหนละ
แล้วเหลามาทำไมเนี่ย
แว่นนายรออยู่นี่นะ
ฮะไม่เอา
เฮ้ยแป๊บเดียวเราเห็นพ่อเราอยู่ตรงนั้นเด็กสองคนเอาตัวไม่รอดหรอกต้องให้ผู้ใหญ่ช่วย
ได้ได้งั้นรีบกลับมานะเป็ด แล้วโลกใบนี้จะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย
แว่นแว่น
ฮะเป็ดเหรอ
สบายใจได้แล้วพ่อเราพาคนมาช่วยเต็มเลย
เย่ดีจัง โหเท่านี้พวกเราก็ปลอดภัยแล้ว
บอกแล้วคนเยอะดีกว่า
ปลอดภัยกันดีใช่ไหมพวกเด็กๆเนี่ย
ลูกพ่อเก่งมากที่เอาตัวรอดมาได้
ก็เกือบแย่เหมือนกันพ่อ
ว่าแต่เอาตัวรอดมาได้กันยังไงเนี่ยไหนบอกเทคนิคให้ลุงฟังหน่อยก็แค่พูดชื่อเพื่อนผมครับถ้าใครพูดไม่ได้ก็รู้แล้วว่าเป็นตัวปลอม
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อครับลองพูดดูสิ
อ๋อ ครูแอ๊ก
ไม่ใช่เว้ยต้องครูแวก
เอ็งพูดผิดแล้วกล้ามต้องครูแอ๊ก
ครูแวกใช่ไหมแว่น พวกมึงตกภาษาไทยกันเหรอฟังกูให้ดีๆครูวัก เป็ดเองโดนหลอกแล้ว
แค่คำว่าครูแว็กทำไมทุกคนถึงพูดกันไม่ได้
ทุกคนเป็นตัวปลอมกันหมดเลยทั้งพ่อแม่แล้วก็เพื่อนกลับบ้านก็ไม่ได้อยู่ข้างนอกก็ไม่ได้ง่วงนอนหิวทำไมเด็กน้อยน่ารักอารมณ์ดีอนาคตไกลอย่างผมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ จริงด้วยสิครูโย่งไปหาครูโย่งดีกว่า
ตัดภาพมาที่ครูโย่งที่ยังทำงานอยู่ที่ห้องพักครู
วันนี้ข้าจะได้กลับบ้านไหมเนี่ยนี่มาเที่ยงคืนแล้วนะนี่ยุคดิจิทัลแบบนี้กูยังต้องมาทำรายงานเอกสารครูใหญ่นอกจากหัวล้านแล้วยังหัวโบราณอีก อุ้ยครูใหญ่ผมไม่ได้ล้อเล่นเอ้ยไม่ได้โกหกถึงครูใหญ่จะหัวล้านแต่ก็มันเงานะครับ
ครูโย่งพูดอะไรอ่ะผมเองครับ
อ้าวแว่น
มาครับ
จะมาครับทำไมไม่ได้เช็คชื่อเข้าชั้นเรียนครูก็นึกว่าไอ้หัวล้านมาดึกดื่นป่านนี้ยังไม่กลับบ้านไปนอนอีก
ครูโย่งพูดว่าสิครับ
พอใจยังกลับบ้านซะ
เย่ครูโย่งตัวจริง
ว่าแต่มีอะไรพูดมาเลยครูจะรีบทำงาน
เออนั่นสิมีอะไรเหรอ
เอา
ก็เหมือนเดิมครับ เด็กชายแว่นเป็นคนสายตาสั้นความจำก็สั้น ขี้ลืม
ผมมาทำอะไรที่นี่อ่ะแล้วไอ้หน้ายับนี่เป็นใคร
ครูว่าเธอไปเล่นจิ้งจกตรงนู้นไปพอนึกอะไรออกค่อยมาบอกครู
ฮะนึกออกแล้ว
เออ
กะเพราไก่กับเป็ดกินพ่อแม่ผมอร่อยครับมนุษย์ต่างดาวเสียงเป็ดกะเพราไก่มาจับผมกินครับแล้วหลังจากนั้นพ่อแม่ก็เป็นมนุษย์ต่างดาวกะเพราไก่หกใส่หัวครับ
อันนี้เธอพูดไม่รู้เรื่องหรือครูฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย เอามาอีกทีนะแว่นคราวเนี้ยค่อยๆพูด
ครับ
หลังจากนั้นแว่นก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ครูโย่งฟัง และเมื่อครูโย่งฟังจบ
ฮะ มันยังไม่ได้เล่าอะไรให้กูฟังเลย
สมมติว่าเล่าแล้วแล้วกัน หลังจากครูโย่งได้รู้เรื่องทั้งหมดจากแว่นแล้ว ด้วยความร้อนใจจึงรีบกลับไปให้อาหารแมวที่บ้าน แล้วรอโอกาสที่เหมาะสมชวนแว่นออกมาข้างนอก
เฮ้อเมื่อไหร่ภารกิจจะสำเร็จนะหนูอยากกลับดาวแล้วเนี่ยว่าแต่ร่างนี้ไปทำอะไรมาเนี่ยเจ็บตูดจัง เป้าหมายของเราอยู่ที่นั่น
มันปลอมเป็นลุงปกโป๊กด้วยครับ
แล้วมาปลอมตัวเป็นคนที่ครูไม่อยากยุ่งมากที่สุดอีก
ครูมีแผนจะทำอะไรเหรอ
ครูจะจับมันเค้นถามข้อมูลถามว่ามันต้องการอะไร
ครูเตรียมอะไรมามั่งครับ
รองเท้าวิ่ง
นี่เตรียมมาหนีเลยนี่หว่า
จะขยับยกมือขึ้นค่ะ ยกสองข้างดีวะยกทำบ้าอะไรข้างเดียวไอ้ปกโป๊กเองเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมตัวจริงสิพี่ไม่เชื่อลองกอดหนูดูอีไม่เอาเว้ยแว่นไหนมันต้องพิสูจน์ยังไงนะ
ให้พูดคำว่าครับ
อ่ะงั้นพูดคำว่าอ้าวพี่โย่ง เฮ้ย
ครูโย่งจับผมหน่อย
นี่มันยังไงเนี่ยอ้าวพี่โย่งสุดที่รัก
ครูโย่ง
มายืนทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยแว่นเราตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของไอ้ปกโป๊ก
นี่มันยิ่งกว่าที่ผมคิดอีกนะเนี่ย
อยู่ท่ามกลางสาวๆชอบอะดิท่ามกลางชายฉกรรจ์ละไม่ว่า ในเมื่อเป็นแบบนี้ข้าต้องเตะเรียงตัวละปกโป๊กคะ พูดคำว่าควักสิน่าเกลียดอะพี่ไม่พูดได้ป่ะไม่มีคำน่ารักน่ารักให้หนูพูดแล้วหรอถ้าไม่พูดกูไล่เตะหมดทุกคนเนี่ยแหละโอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ได้หนึ่งสองสาม ไอ้แว่นไหนว่าตัวปลอมพูดไม่ได้ไง
สงสัยพวกมันไปฝึกมาแล้วครู
อีกทีดิ นั่นไง
ลองอีกทีดิครับครู
พอแล้วครูจะอ้วกในเมื่อเป็นงี้ก็เตะแม่งทุกคนเลยโอ้ยพี่โยงใจร้ายต่อไปเป็นตาพวกเองหนี ส่วนเองไม่ต้องหนีวิตายโดนผู้ชายจับ ทำใจไว้ได้เลยเอเลี่ยนให้หนูถอดเลยไหมเว้ยขนาดตัวปลอมยังน่ากลัว
เอาไงดีครับครู
ยกมือขึ้นหนูตื่นเต้นน่ะไหนบอกมาดิพวกเองมาทำอะไรที่ดาวดวงนี้บอกไม่ได้พี่มันเป็นความลับของดาวกระเพราไก่ข้านึกแล้วว่าเองต้องไม่บอกง่ายๆแว่น
ครับผม
หยิกมันจนกว่ามันจะบอกน่ารักอ่ะ
ครูครับผมหยิกไม่ถึงมันสูง
ก็ถ้าสามารถหยิกตรงไหนได้ก็หยิกเลย
ครับผม
เฮ้ยหนูนั่นมาดังไข่พี่มึงเป็นผู้ชายโอ้ย ยกมือขึ้นแว่นเอาอีกหนูบอกแล้วหนูบอกแล้วโอ้ย ยกมือขึ้นก็บอกว่าจะบอกแล้วไง ดีมากแว่นกลับมา
ผมอยากหยิกอีก
พอแล้วพอแล้วโอ้โหไหนดูมือดิหนังหลุดติดมือเลยว่ะ โหดร้ายอ่ะอ่ะทีนี้ก็พูดมาเลยคือดาวหนูน่ะทุกคนมีความเห็นตรงกันหมดเลยก็ดีดิไม่ดีเพราะทุกคนมีความเห็นตรงกันหมดนี่แหละพอมีอะไรก็เห็นดีเห็นงามกันไปหมดไม่มีความแตกต่างน่าเบื่อพอนานเข้าทุกคนก็เบื่อกันเองไม่แต่งงานไม่มีลูกไม่มีหลานไม่มีความเจริญปานนั้นเลยแต่ดาวพี่น่ะทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองมีความแตกต่างมีแนวคิดมีสไตล์ของตัวเองก็เลยมาก๊อปร่างนี่อ้าวงั้นคนที่เองก๊อปร่างอยู่ไหนหมดปลอดภัยดีพี่อยู่บนยาน
งั้นเมื่อไรจะกลับอะครับ
เหลืออีกคนเดียวยังก๊อปไม่ได้อะถ้าก๊อปได้นะหนูกลับเลยใครวะคนชื่อโกรนฮะไอ้โกรนเนี่ยนะยากตรงไหนไปเดี๋ยวข้าพาไป
ในขณะเดียวกันโกลนอยู่ที่ชายทะเลกำลังหาหอยหลอดกิน
เบื่อโลกเบื่อสังคมหันมาใช้ชีวิตอย่างสมถุนลุงโกรนสวัสดีครับอ้าวแว่นสวัสดีมาก็ใครนี่
มากับข้า
ไอโยง มึงยิ้มมาแต่ไกลเนี่ยไม่ได้มาดีแน่
เฮ้ยกูมีเรื่องดีๆมานำเสนอ
ลางร้ายมาแล้ว
โกรธมึงได้สังเกตมองบนฟ้ามั่งไหมเนี่ย
ก็เห็นมีแต่จานกะเพราไก่ลอยไปลอยมา
ใช่แล้วนั่นแหละมึงจะได้ช่วยโลกแล้ว
ข้าจะช่วยโลกไปทำไมวะในเมื่อทุกคืนข้าก็ช่วยตัวเองอยู่ละ
มึงอย่ามาสิบแปดบวกเรื่องนี้เด็กดูเยอะ
แต่นี่ไม่ใช่การ์ตูนเด็กนะนี่มันการ์ตูนกาว อ่ะว่าแต่มีอะไรก็พูดมาข้าจะใช้ชีวิตอย่างสมถุนต่อ
สมถะเปล่าวะเอางี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาข้าจะเหลาแบบย่อๆแล้วกัน
โอเคเหล่ามาสิ
ย่อๆ
อ๋อเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ในเมื่อเข้าใจก็ดีแล้วเอาเอเลี่ยนมานี่ ซั่ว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 
นี่ปกโป๊กตัวปลอมเหรอ
ใช่แล้วพี่โกรนที่รัก
โหเหมือนจริงว่ะ
อย่างที่กูบอกเลยไหมล่ะ
แล้วถ้าข้าช่วยพวกเองข้าจะตายปะเนี่ย
ไม่ตายหรอกพี่พอทำเสร็จหนูก็กลับดาวเลย
อ่าโอเคแล้วต้องทำไงบ้างครับ
ง่ายมากเลยพี่เอาผมพี่มาเส้นหนึ่งให้หนูกินแล้วหนูก็จะกลายร่างเป็นพี่แหละเฮ้ยง่ายขนาดนี้เลยเหรอใช่พี่แค่ได้ ดี เอ็น เอ มาหนูก็โอเคแล้ว
ข้าเปลี่ยนใจแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
ผมกูเหลือแค่นี้แค่แปดเส้นเนี่ยคิดซะว่ากูเป็นแมงมุมแล้วกันผมทั้งแปดเส้นคือขาของกูมึงจะเด็ดขากูทิ้งได้ลงคอเหรอ
โอ้โหพูดซะกูรู้สึกผิดเลยรู้สึกผิดอ่ะอ่ะมาเด็ดเลย
ไอโยงปล่อยกูเดี๋ยวนี้ปล่อย
นะเพื่อนรัก
กูไม่รักกูเกลียดมึง
งั้นหนูเด็ดเลยนะพี่
อย่าเอามือออกไปกูขออะไรโยงชาตินี้กูยังไม่เคยขออะไรมึงเลยนะ
ใช่มึงไม่เคยขอกูมึงขโมยอย่างเดียว
ปกโป๊กอย่าทำพี่เลยนะเดี๋ยวพี่หอมแก้มทีนึง
อุ้ยหนูทำไม่ลงข้ารู้สึกผิดว่ะเฮ้ยไม่ต้องเป็นผมได้ไหมเป็นคนอย่างอื่นได้ปะหนูกินไม่ลงพี่อีโกรธมันสะอาดพี่รับประกันได้สะอาดยังไงอะเมื่อกี้ยังบอกว่าใช้ชีวิตอย่างสมถุนอยู่เลย
พี่อาบน้ำวันละยี่สิบครั้ง
ก็ได้พี่ขนอะไรก็ได้งั้นดีใจด้วยโกรน
รอข้าแป๊บหนึ่งนะ
ห้านาทีต่อมา
อ่ะได้แล้ว กินให้อร่อยนะ
หลังจากนั้นเอเลี่ยนก็กลับดาวกระเพราไก่ไป